สภาหอการค้ายื่นมือช่วยเหลือธุรกิจท่องเที่ยวก่อนสายเกินไป สภาหอการค้าเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวโดยตรงก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องการค้าขายการส่งออกการค้าขายกับต่างประเทศต่างๆ แต่ครั้งนี้ก็คือยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ โดยในบทความนี้เขาว่าเป็นเรื่องบังเอิญมากเพราะว่าตามหัวข้อก็มีคำว่าสภาท่องเที่ยวอยู่ด้วยซึ่งจะเป็นคนที่พยายามเรียกร้องอยู่แล้วถึงแม้ว่าเสียงเรียกร้องมันจะแผ่วเหลือเกิน ไม่ค่อยเรียกร้องกันแบบแข่งขันเท่าไหร่แต่ในที่สุดก็มีสภาหอการค้าเข้ามาร่วมด้วย แสดงว่าเล็งเห็นว่ามันก็กระทบกระเทือนเพราะว่าถ้าท่องเที่ยวก็ไม่ได้มีแต่ท่องเที่ยวท่องเที่ยวก็คือจะมีธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องมากมายซึ่งก็เป็นการค้าก็เยอะอะไรเงี้ยฉะนั้นก็คือเขาก็กระเทือนด้วยแหละใช่ไหมก็ต้องยื่นมือเข้ามาด้วยนะครับก่อนที่ตามนี้เขาบอกว่าคนท่องเที่ยวจะถอดใจ ก็คือเหมือนกับว่าโควิดที่มาแพร่ระบาดเนี่ยเหมือนเป็นการล้างไพ่ใหม่ เหมือนเป็นการล้างโลกใหม่โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราจริงๆก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นก็คือ ของประเทศเราเนี่ยการท่องเที่ยวก็คือบูมขึ้นเรื่อยๆจนถึงพีคที่สุดก็คือปี 2019 ใช่ไหมแต่ว่าใครจะไปคิดว่าพอมาโควิดมาตูมเดียวปุ๊บเนี่ยก็คือเหมือน reset ใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผ่านมาก็ปีกว่าละที่เกือบหรือเกือบปีเกือบปีละที่ ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้กลับมาเปิดอีกทีนึงเมื่อไหร่ถึงจะบอกว่ามีวัคซีนแล้วแต่เราก็ยังไม่รีบฉีดอีกต่างหากแล้วก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกยังไม่ชัวร์ว่าตกลงจะเริ่มฉีดเมื่อไหร่แถมกลุ่มแรกๆที่จะได้ฉีดก็เป็นการแพทย์แล้วก็ผู้สูงอายุอีกต่างหาก จริงๆควรจะฉีดก็คือคนท่องเที่ยวก่อน เป็นพร้อมกับการแพทย์เลยเป็นกลุ่มแรกๆเพราะว่าจะได้เปิดรับนักท่องเที่ยวได้แต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการ เรียกร้องอยู่ว่าทำไมฉีดแต่การแพทย์อย่างเดียวฉีดนักคนทำงานท่องเที่ยวด้วยแต่โควต้ามันจะเยอะนะเพราะคนทำงานท่องเที่ยวในประเทศของเราเนี่ยมี2ล้านกว่าคนฉะนั้นต้องมีวัคซีนเพิ่มอีก5ล้านโดสซึ่งกว่าจะได้ไอ้ที่จำนวนเยอะๆเนี่ยก็เลยกลางปีไปแล้ว นี่นะครับก็ขอมาที่ข่าวนี้ด้วยมีอยู่2ข่าวเดี๋ยวลงไว้ใต้วิดีโอก็คือ รัฐมนตรีท่องเที่ยวก็เรียกร้องกับใครอ่ะ เรียกร้องวัคซีนประมาณ5ล้านโดสเนี่ยให้กับกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวคือว่าหวังยากอ่ะเพราะว่าที่พูดข่าววันก่อนภูเก็ตเขายังบอกเลยบอกว่าให้รัฐบาลเนี่ยมาฉีด คือของงบของทางอบจ.หรืออะไรสักอย่างเนี่ยมาฉีดคนในจังหวัดคือที่ไม่ได้ทำงานท่องเที่ยวนะประชาชนทั่วไปอะไรเงี้ยให้อบจ.ซื้อวัคซีนเองมาฉีดแต่ว่าส่วนของ พวกธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะออกเงินกันเองแต่ทีนี้คือถ้าได้5ล้านโดสนี่มาจริงๆเนี่ยมันก็จะครอบคลุมคนทำงานท่องเที่ยวทั้งประเทศอยู่แล้ว ซึ่งหวังยากมาก อันนี้เราก็ขอพูดแบบสรุปนิดนึงนะครับก็คือเหมือนกับว่าเมืองท่องเที่ยวเนี่ยตามข่าวนี้จะมีทั้งหมดถึง7เมืองเลยเพราะว่าขอให้ทางนายกเนี่ย ได้จัดวัคซีน5ล้านโดสให้7เมืองท่องเที่ยว มีอะไรบ้างเนี่ย7เมืองเลย อ๋อตรงนี้ก็บอกก็คือ5ล้านโดสก็จะฉีดคนทำงานท่องเที่ยวได้ 2.5 ล้านคนรวมทั้งทำงานโรงแรมภัตตาคารลูกจ้างคนขับรถทัวร์ พนักงานสปาในชลบุรีกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีและสงขลา ก็เป็นจังหวัดยอดฮิตที่ชาวต่างชาติมักจะไป แต่นี่ยังไม่ครอบคลุมนะเอาว่ามันยังมีอีกหลายจังหวัด ในนี้ก็บอกว่าทางการท่องเที่ยว เตรียมการจะต้อนรับนักท่องเที่ยวประมาณ 5-10 ล้านคนภายในปีนี้ซึ่งตอนแรกตั้ง10เสร็จแล้วพออีกข่าวนึงที่พูดไปคือลดเป้าเหลือ5ละ เพราะว่ากว่าจะได้วัคซีนก็ช้าเหลือเกินหวังได้แค่ปลายปีเท่านั้นเอง แล้วก็ทางการท่องเที่ยว ก็เรียกร้องที่จะให้มี วัคซีนพาสปอร์ต ซึ่งก็จะให้นักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนเข้าได้โดยที่ไม่ต้องกักตัวแต่ต้องดูนิดนึงไม่ได้บอกว่าเดือนไหนอะไรยังไงคือยังเป็นแค่การคุยอีกอยู่ดีแล้วก็ทางการท่องเที่ยวก็มีการร่วมมือกันกับพวก เอเย่นทัวร์วงเล็บของต่างประเทศหรือเปล่าแล้วก็โรงแรม แล้วก็สายการบินอย่างกาตาร์หรือเอมิเรตที่จะเริ่มต้นขายแพ็กเกจ ล่วงหน้า <laughs> ให้กับนักท่องเที่ยว แล้วเขาจะได้มาไหมปีนี้ แล้วก็อันนี้มันเหมือนการสรุปมากกว่านะจากที่เคยพูดมาก่อนหน้านี้ก็คือภูเก็ตเนี่ยเขาก็ต้องการจะให้ทางจังหวัดเนี่ยออกเงินเองคือรอทางส่วนกลางช้า อยากไปซื้อเองเลยมาฉีดประชากรสัก 70% ของทั้งเกาะแล้วก็ ส่วนของพวกตัวเองนี้ก็คือจะออกเงินมาฉีดให้คนทำงานของตัวเองเพื่อที่เตรียมจะเปิด ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนแล้วแต่วงเล็บก่อนจะเปิดเนี่ย ก็คือเปิด1ตุลานะก่อนจะเปิดก็คือจะต้องตามดูว่าเขาจะได้ฉีดให้คนในเกาะหรือเปล่าเพราะเขาจะต้องฉีดก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าจะฉีดตอนเดือนกันยาแล้วก็จะพยายามเปิดให้ได้1ตุลา ก็คือเป็นชื่อว่าภูเก็ต First October นะครับก็คือต้องตามให้กำลังใจกันว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีภูเก็ตโมเดลใช่ไหมที่เตรียมจะต้อนรับ Special Tourist Visa ประมาณ 1,200 คนแต่สุดท้ายก็ได้แค่200กว่าคนตอนปลายเดือน ตรงนี้ก็กลับมาที่ข่าวหลักของเรานะครับอันนี้คือเป็นบทความนะเชิงกึ่งบทความเพราะว่า คนเขียนเขาบอกว่าถอดใจกันเป็นแถว ถอดใจคงหมายถึงคนทำงานท่องเที่ยวนะต้องบอกว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดรอบใหม่นี้ มีผลต่อการตัดสินใจอำลาวงการของคนท่องเที่ยวไม่น้อย อย่างกับดารานะอำลาวงการเลยนะ คือท่องเที่ยวนี่มันก็ลึกล้ำมากใช่ไหมมีสารพัดเป็นหลายสิบเป็นร้อยธุรกิจอยู่ในนั้นน่ะ หมายถึงว่าประเภทธุรกิจนะฉะนั้นอะไรอ่ะสักลายก็เป็นธุรกิจท่องเที่ยวเหมือนกันใช่ไหมหรือว่าอะไรอ่ะ สอนชกมวยในจังหวัดท่องเที่ยวก็เป็นธุรกิจท่องเที่ยวอย่างเงี้ย จากการพูดคุยกับคนในแวดวงท่องเที่ยวหลายคนส่วนใหญ่บอกว่าหมดหวัง กับคำพูดสวยๆที่ว่าธุรกิจท่องเที่ยวของไทยกำลังจะค่อยๆพลิกฟื้นกลับมาแล้ว เราได้ยินว่าคือเขาหวังได้แค่ก่อนหน้านี้นะก่อนระลอก2เขาหวังได้แค่ตอนปลายปีเนี่ยก็จะมีคนในประเทศยอมมาเที่ยวบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจได้หวังได้แค่นี้ ก็คือแทบจะหมดหวังเลยโดนระลอก2เนี่ยพูดในทำนองเดียวกันว่าโควิดระลอกนี้น่าจะฟื้นยากกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่คือยาแรงไงใช่ไหมล็อกทั้งประเทศเต็มๆแค่เดือนกว่าแล้วหลังจากนั้นก็คืออาจจะ คลายล็อกบางส่วนจนกระทั่งปลดล็อกทั้งหมดในอีก2เดือนถัดมาแต่นี่คือล็อกเต็มๆ จนถึงป่านนี้ก็ยังล็อกจะเป็นส่วนใหญ่อยู่มีผ่อนคลายบ้างคือเรียกว่าเป็นไม่ได้ยาแรงแบบครั้งที่แล้วก็เลยจบช้า ฟื้นยากกว่าปีที่แล้วเพราะผู้ประกอบการเจ้าของกิจการส่วนใหญ่ไม่มีเงินเหลือที่จะมาเติมสภาพคล่องกันแล้วที่อ๊อฟเคยพูดว่าปีที่แล้วเผาหลอกปีนี้เผาจริงเพราะส่วนใหญ่เขาก็ยังพอมีเงินเหลือจากที่เคยทำกำไรในปีก่อนๆใช่ไหมแต่พอมาขึ้นปีรอบใหม่นี้ปุ๊บจากเดิมควรจะได้เงินมาหมุนเวียนสักนิดนึงกลายเป็นว่าเงินใหม่ก็ไม่มี คนแบบไปเที่ยวกันไม่ได้ไงกักตัวด้วยแล้วก็กลัวด้วยอะไรเงี้ย ฉะนั้นเงินเก่าก็หมด ก็คือเผาจริงเลย พร้อมวิเคราะห์ว่าการระบาดรอบแรกเมื่อปีที่แล้วแม้ว่าธุรกิจส่วนใหญ่ต้องปิดตัวชั่วคราวนาน 3-4 เดือนแต่รัฐบาลก็ประกาศนโยบายช่วยภาคธุรกิจท่องเที่ยวออกมาเร็วเจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่จึงยอมลงเงินเพิ่มเพื่อหวังว่ามาตรการภาครัฐจะช่วยต่อลมหายใจได้ จริงๆนะจะบอกว่า ครั้งที่แล้วกับครั้งนี้เนี่ยคนกลุ่มนโยบายเกี่ยวกับการเงินเนี่ยคนละคนกันด้วยนะ คนเก่าเขาเร็วนะแต่แล้วหลังจากที่โควิดรอบแรกคลี่คลายไม่กี่เดือนน่ะทั้งทีมเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็โดนเตะออกไป กลายเป็นคนใหม่ ซึ่งนี่แหละ มันเกี่ยวกันด้วยหรือเปล่าคนกลุ่มเรื่องการเงินกลุ่มเรื่องธุรกิจ ของคณะเนี้ยเขาคนละคนกันด้วยไง ความคิดก็คนละแบบกัน อ๊อฟจำได้ว่าคนเก่าเนี่ยเขาเด็ดขาดมากนะเพราะว่าเราก็ฟังเขาพูดในงานพวกเกี่ยวกับธุรกิจมาตั้งหลายปีอ่ะเพราะว่าคณะนี้เขาอยู่กันมาหลายปีมากใช่ไหม <laughs> จนกระทั่งมาเลือกตั้งตอนต้นปี 2019 เนี่ย ก็คือเริ่มกลับมามีความหวังอีกครั้งเมื่อสถานการณ์โดยรวมเริ่มดีขึ้นวงเล็บก่อนเวฟ2ก็คือในช่วงตุลาพฤศจิกายนที่หวังว่าสุดท้ายปลายปีคือธันวาคมจะได้ฉลองจะได้มีลูกค้าเยอะๆอย่างน้อยสักเดือนนึงก็ยังดีแต่ทันทีที่มาเจอการระบาดในประเทศระลอกใหม่ในช่วงธันวาคมทำเอาทุกคนล้มทั้งยืนเพราะต้องกลับมาอยู่ในภาวะเหมือนถูกล็อกดาวน์การเดินทางอีกครั้ง แน่นอน supply chain ท่องเที่ยวทั้งหมดได้รับผลกระทบอย่างหนักขนาดโรงแรมสายการบินร้านอาหารที่ได้อานิสงส์จากโครงการ ไทยเที่ยวด้วยกันอันนี้แปลงชื่อนิดนึงยังกระอักและกลุ่มอื่นๆไม่ว่าจะเป็นบริษัททัวร์รถนำเที่ยวเรือนำเที่ยวร้านขายของที่ระลึกสวนสนุก theme park แล้วก็โชว์ต่างๆซึ่งเป็นกลุ่มที่แทบจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐในช่วงที่ผ่านมาเลยจะหนักขนาดไหน พวกที่ต้องมีมาชุมนุมกันอย่างมาดูโชว์นี่ใช่ไหม ก็แทบจะไม่มีโอกาสได้จัดเลยแหละเพราะเขากลัวไม่ให้รวมกลุ่มอ่ะ ดังนั้นตัวเลขที่คาดการณ์กันว่าในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้น่าจะมีแรงงานจากภาคท่องเที่ยวตกงานพุ่งทะลุ2ล้านคนจึงไม่ใช่อะไรที่เกินคาดเดายังไงก็ตามก็ต้องยอมรับว่ารอบนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับภาคท่องเที่ยว action เร็วมากเหรอไม่ว่าจะเป็นททท.สมาคมโรงแรมไทยสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวเร็วมากเหรอเราเห็นว่ามันก็มีล็อกดาวน์กันมาตั้งเกือบเดือนกว่าเขาจะโผล่มาเรียกร้องอะไรนะรวมทั้งสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหรือสภาท่องเที่ยวอ๋อหรือที่เรียกว่าเร็วก็คือพอหลังคลายล็อกปุ๊บเริ่มเลยอะไรเงี้ยแต่กว่าจะคลายล็อก ก็ผ่านมาตั้งสักพักใหญ่เลยนะ ทุกหน่วยงานเร่งสำรวจผลกระทบรวมถึงความต้องการที่อยากให้ภาครัฐช่วยเหลือกันอย่างรวดเร็วพร้อมทั้งทำสรุปข้อมูลและส่งต่อไปยังกระทรวงที่เกี่ยวข้องทั้งท่องเที่ยวกระทรวงคลัง โดยในส่วนของสมาคมท่องเที่ยวต่างๆรวมถึงสมาคมโรงแรมได้ผนึกกำลังกันรายงานผลกระทบ จริงๆเขาไม่ได้น่าต้องรอรายงานเลยนะของเดิมก็รู้อยู่แล้ว ว่ามันพังขนาดไหน อันนี้คือต้องมานำเสนออีกว่าพังมากขึ้นแล้วนะท่านหรืออะไรเงี้ยพังมากขึ้นยังไงพร้อมนำเสนอมาตรการที่อยากให้ภาครัฐช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูท่องเที่ยวต่อรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวในนามสภาท่องเที่ยวเมื่อ 26 มกราคมที่ผ่านมา ของเดิมได้หรือยังจำได้ว่าวงเงินอะไร 110,000 ล้านอะไรของเขานั่นน่ะ ของเดิมได้หรือยังขนาดเราเคยนำเสนอข่าวเรื่องสายการบินเรียกร้องเงินชดเชยเพื่อไปจ่ายเงินเดือนพนักงานสัก 20,000 กว่าล้านตั้งแต่สิงหาป่านนี้ยังไม่ได้ เอาไม่รู้ตอนนี้ได้หรือยังแต่ว่าตอนข่าวนั้นตั้งแต่ต้นเดือนมกราก็ตอนนั้นเขาบอกยังไม่ได้ที่เขาเรียกร้องกันก็คืออยากให้รัฐเนี่ย co-payment ก็คือร่วมจ่ายเงินเดือนกับแรงงานในระบบสัก 50% เป็นเวลา1ปี จัดตั้งธนาคารแรงงานท่องเที่ยวสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำในอัตรา 2% ยังจะไปคิดดอกเบี้ยเขาอีกอ่ะ พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลา2ปี รวมถึงการนำ คือไอ้เรื่องดอกเบี้ยเนี่ยเหมือนจะเคยได้ยินเขาพูดว่า ไม่มีไม่ได้หรอกมันเหมือนแบบมันผิดระบบหรืออะไรเงี้ยจริงๆเวลาเนี่ยควรจะเป็นถ้าจะคิดนะเอาสัก 0.5 หรือ 0.2% เนี่ย หรือให้เปล่าแต่ว่ามีเงื่อนไข ว่าจะต้องใช้คืนเท่าไหร่ไม่ควรต้องมีดอกเบี้ยเพราะรายได้ไม่เข้าไง รวมถึงการนำงบประมาณที่เหลือจากโครงการเราเที่ยวไทยเที่ยวด้วยกันมาเดินหน้าโครงการต่อโดยยังเหลืออยู่อีกเหรอโดยเปิดกว้างให้ supply chain อื่นๆด้านการท่องเที่ยวเข้าร่วมด้วยไม่ใช่แค่โรงแรมสายการบินร้านอาหารผลักดันโครงการเที่ยวคนละครึ่ง จากนั้นอีกไม่กี่วันนี่ตามหัวข้อสภาหอการค้าและหอการค้าไทย คนละอันกันใช่ไหมได้นำทีมคณะกรรมการก็อย่างที่บอกอ่ะสองอันเนี่ยเขาไม่ได้ เกี่ยวกับท่องเที่ยวโดยตรงเกี่ยวกับการค้าขาย แต่ก็เข้าร่วมเหมือนกัน ก็เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยว คนที่เคยพูดนะเพราะว่าพวกโรงแรมยักษ์ๆเนี่ยที่เอกชนน่ะเขาก็เคยขอเข้าพบแล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นประมาณหน้าที่ของเขาจะต้องช่วยให้ได้หรืออันนั้นวงเล็บตั้งแต่ธันวาหรือปลายเดือนพฤศจิกายนยังไงไม่รู้แล้วหลังจากนั้นก็เงียบ แล้วเขาจะทำอะไรได้หรือ โดยเสนอให้ผลักดันท่องเที่ยวคุณภาพสูงด้วย Wellness Tourism ก็เข้าทางเขาเลยสิเพราะเขาเคยพูดไว้และช่วยเหลือผู้ประกอบการโรงแรมทั้งมาตรการสินเชื่อซอฟท์โลน และสนับสนุนค่าจ้างรวมถึงพักชำระเงินกู้นอกจากนี้ยังมีเรื่องการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนแล้วและมี Health Passport คือพาสปอร์ตสุขภาพเข้าประเทศโดยไม่มีการกักตัว 14 วันเป็นต้น มันมีไหมอ่ะล่ารายชื่อแบบเหมือนแคมเปญของ change.org อ่ะแล้ววงเล็บว่าถ้าชื่อเยอะพอเขาต้องทำด้วยนะ เรียกได้ว่าข้อเรียกร้องหลักของสภาท่องเที่ยวและหอการค้าไทยนั้นเป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือเหมือนกันเกือบ 100% เลยทีเดียวที่สำคัญคณะที่ตามทีมหอการค้าไปไทยไปพบรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวก็ล้วนเป็นคนในวงการท่องเที่ยวแทบทั้งสิ้น ทำเอาหลายคนงงเลยแล้วก็ถามว่าทำไมหอการค้าไทยถึงมาเสนอเรื่องเดียวกันกับสภาท่องเที่ยวคืออย่างที่บอกเขาเกี่ยวกับค้าขายไงไม่ได้เกี่ยวกับท่องเที่ยวแต่ทำไมมาร่วมผลักดันเรื่องท่องเที่ยวด้วยทำไมคนท่องเที่ยวถึงไปร่วมผลักดันกับหอการค้าไทยทั้งที่ก่อนหน้านั้นสภาท่องเที่ยวก็ได้ทำหน้าที่นี้ไปแล้วครับเรียกร้องกันเบาๆครับหอการค้าไทยมีพลังมากกว่าหรือมีภาพลักษณ์ที่ดีกว่าแล้วสภาท่องเที่ยวล่ะ สำหรับผู้เขียนมองว่าท่ามกลางวิกฤตแบบนี้อย่ามองเป็นเกมวัดพลังเลยเหมือนไม่ค่อยถูกกันหรือยังไงทำไมเหมือนคู่แข่งมาหรืออะไรที่ไม่ถูกกันมาช่วยเรียกร้องก็เหมือนเสียศักดิ์ศรีอะไรอย่างนี้เปล่าเดาเอา ก็คืออย่ามองว่าเป็นเกมวัดพลังเลยช่วยกันลุ้นให้มาตรการต่างๆออกมาให้ทันเวลาดีกว่า คือออฟเสียดายมากว่าตั้งแต่ต้นแล้วอะ องค์กรอะไรเกี่ยวกับท่องเที่ยวทั้งหลายของเราเนี่ยอ่อนแอเกินไป คืออาจจะไม่เชิงว่าอ่อนแอแต่หมายถึงว่าแบบเขาเหมือนไม่ได้รับการช่วยเหลือมานานแล้วอะจริงๆก็ควรจะไม่เป็นเด็กดีเหมือนตอนนี้อะตอนนี้เหมือนเป็นเด็กดีไงก็คือพวกเรากำลังจะลำบากกันแล้วนะพวกเรากำลังจะไม่มีเงินแล้วนะแล้วก็พูดแบบซอฟๆเสร็จแล้วก็เขาก็ไม่ช่วย เขาก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วเราก็ยังซอฟๆของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเอาไม่ได้บอกให้ไปทำอะไรรุนแรงนะแต่หมายถึงว่าแบบเราไม่มีหนทางจะทำอะไรให้มันเข้มแข็งมากกว่านี้งั้นหรือ ขนาดเราไม่ได้อยู่ในวงการท่องเที่ยว อะไรอย่างนี้ก็ยัง จะมองว่าเขาแบบเรียกร้องกันไม่ค่อยแข็งขันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ